นะครับและก็หลังจากนี้ฮะใครที่เป็นแฟนพันธุ์แท้นะ
เตรียมป้ายไฟของคุณขึ้นมาให้พร้อมค่ะ
ครับคืออยู่หน้าบ้านก็เตรียมป้ายไฟได้นะฮะเพราะว่าอีกสักครู่หนึ่งทุกท่านจะได้รับชมเพลงเพราะๆนะครับจากศิลปินไมค์ทองคำนะฮะวันนี้เนี่ยเรามี2ศิลปินมาด้วยกันนะฮะ
ใช่ค่ะ ใช่แล้วค่ะสองสาวมีทั้งน้องปะแป้งแล้วก็น้องหมิวไมค์ทองคำนะคะ
นั่นก็คือ ครับผม ตอนที่แบบว่าอยู่ในรายการน่ะชอบเพลงของน้องปะแป้งมากๆเลยนะ
ทำไมคะทำไม ร้องได้ไหม
ไม่คือเขาจะมีหลายๆเพลงในการประกวดไง
อ่า
เขาเอาชอบจังหวะที่เขาเอาเพลงของแฟนพุ่มพวงมาร้องโอ้โหนี่คือสุดยอืดมากนะคือจริงๆแล้วเนี่ยแต่ละคนในรายการนี่สุดยอดจริงๆวันนี้เราก็
อ ม สุดยอดจริง
นำมา2ศิลปินนะฮะให้ทุกท่านได้ร่วมสนุกสนานกันในช่วงนี้อย่ารอช้าครับไปพบการแสดงจากศิลปินไมค์ทองคำให้กับน้องมิวและน้องปะแป้งครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทางบ้านด้วยนะคะ เห็นผิวน้องดำก็อย่าซ้ำเติม ซ้ำเติม ซ้ำเติม ซ้ำเติมตัวน้องได้ไหม ดำแค่ภายนอกขอบอกให้ดูที่ใจ ดำนอกขาวใน แถมใจนั้นยังเหลี่ยมทอง หาคนรักใครทำไมไม่มี ไม่มี ไม่มี ไม่มีคนที่จะมอง ไม่สวยหรือไร หัวใจจึงไร้คนจองขาวมวยหน้ามองส่วนน้องเป็นแค่คนดำ ดำดี เขาว่าสีไม่ตก ไม่เคยหักอก ให้ผู้ชายชอบช้ำรักนวลสงวนดี ไม่ทำให้พี่ระกำลองรักคนดำเช้าค่ำจะเฝ้าเอาใจ สนใจแล้วก็มาขอเป็นแฟน เป็นแฟน เป็นแฟน เป็นแฟนกับน้องเอาไหม หนาวลมห่มผ้า หนาวฟ้า ก็ต้องพิงไฟ หากพี่ หนาวใจ ดีไหม มากอดคนดำ ดำดี เขาว่าสีไม่ตก ไม่เคยหักอก ให้ผู้ชายชอกช้ำรักนวลสงวนดี ไม่ทำให้พี่ระกำหลอกรักคนดำเช้าค่ำจะเฝ้าเอาใจ สนใจแล้วก็มาขอเป็นแฟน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 กับน้องเอาไหม หนาวลมห่มผ้า หนาวฟ้าก็ต้องพิงไฟ หากพี่ หนาวใจดีไหม มากอดคนดำ ดำก็ดูดีมีดี ที่ ดำ ขอบคุณค่ะขอบคุณสำหรับเสียงปรบมือจากทางบ้านด้วยนะคะแล้วก็สวัสดีทุกท่านด้วยนะคะแนะนำตัวสักนิดนึงแล้วกันนะคะหนูปะแป้งพลอยชมพูนะคะศิลปินจากค่ายยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะก็สำหรับเพลงที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะชื่อเพลงว่าทองดำนะคะสามารถไปฟังกันได้ที่ YouTube ยุ้งข้าวเรคคอร์ดนะคะแล้วก็